สวัสดีค่ะ Suree Crochet พาถักค่ะ คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 2.11 ของการถักเสื้อลายสับปะรดคู่นะคะ จะเป็นการถักแขน ซึ่งคลิปที่แล้วนี้เราถักมาถึงแถวที่ 39 นะคะ จะเป็นการถักแถวสุดท้ายของแขนเสื้อ ในแถวนี้เราจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 42 หลักนะคะ เพื่อให้ปลายแขนมีความย้วย มีความนุ่มนวล ดูแล้วนุ่มนวลนะคะ เวลาใส่ก็จะดูพลิ้วๆอ่อนหวานค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาถักลายริมแขนเสื้อนะคะ ซึ่งเป็นแถวสุดท้ายของแขนเสื้อค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือถักกันเลยค่ะ ลายริมนะคะ เราก็จะเริ่มขึ้นที่จุดนี้นะคะ จุดที่เราจบแถวของแถวถัก 39 เราก็จะทำโซ่ 3 นะคะ 1 2 3 เสร็จแล้วแทงลงตรงช่องลายเดิมตรงนี้นะคะ แทงลงไปแล้วก็เกี่ยวด้ายขึ้นมา แล้วก็ดึงด้ายผ่านค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยับให้มาอยู่มุมด้านนี้ต่อไปโซ่ 5 นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็แทงเข็มลงตรงช่องลายเดิมนะคะ แล้วก็ดึงด้ายเกี่ยวด้ายขึ้นมาแล้วดึงด้ายผ่านค่ะ ต่อไปโซ่ 3 นะคะ 1 2 3 เสร็จแล้วแทงหัวเข็มลงตรงช่องเดิม เกี่ยวด้ายขึ้นมาแล้วก็ดึงด้ายผ่านค่ะ ต่อไปทำคอทอนะคะ คอทอหลักที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ค่ะ คอทอให้ตรงหลักนะคะ ตรงโซ่ 3 ตรงนี้ก็คือคอทอ 3 ครั้ง ต่อไปแล้วก็จะมาลงหลักที่ 1 ค่ะ ต่อไปโซ่ 3 แล้วก็แทงหัวเข็มลงจุดที่เราขึ้นเกี่ยวด้ายขึ้นมาค่ะ แล้วก็ดึงด้ายผ่าน ต่อไปโซ่ 5 1 2 3 4 5 โซ่ 5 เสร็จแล้วแทงลงจุดเดิมค่ะ แทงลงตรงจุดเดิมนะคะ เกี่ยวด้ายขึ้นมาดึงด้ายผ่าน แล้วก็ใช้มือจับช่วยดึงด้ายผ่านค่ะ ต่อไปโซ่ 3 1 2 3 แทงลงตรงจุดเดิมนะคะ เกี่ยวด้ายขึ้นมาแล้วก็ดึงด้ายผ่าน เราก็จะได้ติ่งแบบนี้นะคะ ค่ะ ตรงหลักลายตรงนี้เราจะทำติ่งให้ตรงนะคะตรงหลักค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำคอทอมาตามจำนวนหลักเลยนะคะ แล้วก็มาทำลายตรงหลักแรก พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะคอทอ ลงในหลัก คอทอไป5หลักนะคะ1 2 3 4 5คอทอมา5หลักนะคะ ต่อไปโซ่3ค่ะ1 2 3โซ่3เสร็จแล้วแทงหัวเข็มลงตรง จุดที่เราขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงด้ายขึ้นมาดึงผ่าน โซ่5ค่ะ แล้วก็แทงหัวเข็มลงจุดเดิมนะคะแล้วก็ดึงด้ายขึ้นมาดึงผ่าน ต่อไปโซ่3แทงหัวเข็มลงจุดเดิมดึงด้ายขึ้นมา แล้วก็ดึงผ่านค่ะ เราก็จะได้3ลายแล้วนะคะต่อไปคอทอไปอีก5หลักค่ะ1 2 3 4 5ครบ5หลักเราก็โซ่3ค่ะ1 2 3แล้วก็แทงหัวเข็มลงจุดที่เราขึ้น ดึงด้ายขึ้นมาค่ะ ดึงผ่านต่อไปโซ่5 3 4 5แทงเข็มลงตรงจุดที่เราขึ้น แล้วก็ดึงด้ายขึ้นมาดึงผ่าน ต่อไปโซ่3นะคะ1 2 3แล้วก็แทงเข็มลงจุดที่เราขึ้นดึงด้ายขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่าน ค่ะ เราก็จะได้4ลายแล้วต่อไปนะคะ คอทอลง5หลัก1 2 3 4 5คอทอลง5หลักเสร็จแล้วโซ่3แล้วก็แทงหัวเข็มลงจุดที่เราขึ้นดึงด้ายขึ้นมาดึงผ่าน แล้วก็โซ่5จากนั้นก็แทงหัวเข็มลงจุดเดิมนะคะดึงด้ายขึ้นมาดึงผ่าน แล้วก็โซ่3ค่ะ แล้วก็แทงหัวเข็มลงจุดเดิมแล้วก็ดึงด้ายขึ้นมาดึงผ่านนะคะค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไป คอทอ5หลักค่ะ1 2 3 4 5 ต่อไปโซ่3นะคะ1 2 3เสร็จแล้วแทงหัวเข็มลงจุดที่เราขึ้นค่ะ เราก็ดึงด้ายขึ้นมาดึงผ่าน แล้วก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5โซ่5เสร็จแล้วแทงลงตรงจุดเดิมนะคะ ดึงด้ายขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่าน ต่อไปโซ่3แทงหัวเข็มลงจุดเดิมดึงด้ายขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่าน ค่ะต่อไป เราก็จะทำคอทอไปอีก5หลัก1 2 3 4 5ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่3 1 2 3แทงหัวเข็มลงตรงจุดที่เราขึ้นดึงด้ายขึ้นมาดึงผ่าน แล้วก็โซ่5ค่ะ โซ่3โซ่5แล้วก็โซ่3นะคะ แล้วก็โซ่3ค่ะ แทงลงจุดเดิมดึงด้ายขึ้นมา ค่ะ จากนั้นคอทอไปอีก5หลัก1 2 3 4 5คอทอไป5หลักแล้วก็โซ่3แล้วก็แทงลงตรงจุดที่เราขึ้น โซ่5ค่ะ แทงลงจุดที่เราขึ้นแล้วก็ดึงด้ายขึ้นมา ดึงผ่านนะคะ แล้วก็โซ่3แทงหัวเข็มลงจุดที่เราขึ้น แล้วก็ดึงด้ายขึ้นมาค่ะ ต่อไปคอทอไปอีก5หลักนะคะ1 2 3 4 5ตรงนี้มันจะไม่พอดี ให้เรา เวลาลงโซ่เราก็ลงตรงนี้นะคะ โซ่เสร็จแล้วเราก็ลงตรงนี้เลยค่ะ1 2 3แล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5ลงจุดที่เราขึ้นนะคะ ต่อไปโซ่3แล้วก็ลงตรงจุดที่เราขึ้น แล้วก็ดึงด้ายผ่าน ค่ะต่อไปคอทอมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้นะคะ คอทอ ตรงนี้ก็คือคอทอ3ครั้งแล้วก็คอทอ2แล้วก็ มาถึงจุดนี้นะคะ คอทอไปเรื่อยๆค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะ จากนั้นโซ่3แล้วก็แทงเข็มลงตรง กลางตรงนี้แล้วก็ดึงด้ายขึ้นมาค่ะ ต่อไปโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็แทงเข็มลงตรงกลางดึงด้ายขึ้นมา แล้วก็โซ่3ค่ะ แทงเข็มลงตรงกลางแล้วก็ดึงด้ายขึ้นมา ค่ะเราก็จะได้แล้วนะคะลายตรงนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะคอทอตรงนี้2หลัก คอทอให้ตรงหลักนะคะ1 2ถ้าเราคอทอให้ตรงหลักเลย ก็จะทำให้ความย้วยสวยนะคะ ตามแบบนี้ค่ะ แต่เวลาเราไปรีดแล้วเขาจะขยาย ก็จะย้วยลดลงหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็โซ่คอทอ3นะคะตามจำนวนโซ่ค่ะ1 2 3แล้วก็คอทอลงให้ตรงหลัก2หลักแล้วก็ข้างในนี้1หลักค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จะได้ตรงกลางพอดีนะคะ ต่อไปโซ่3 1 2 3แล้วก็คอทอไม่ใช่คอทอนะคะขอโทษ แทงหัวเข็มลงแล้วก็ดึงด้ายขึ้นมาค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5แทงหัวเข็มลงตรงกลางแล้วก็ดึงด้ายขึ้นมา แล้วก็โซ่3แทงหัวเข็มลงนะคะแล้วก็ดึงด้ายขึ้นมา ค่ะ ต่อไปเราก็คอทอลงให้ตรงหลักนะคะ1 2แล้วตรงนี้ก็คือ3 1 2 3แล้วก็คอทอในหลัก1ครั้ง แล้วก็ขึ้นลาย แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะได้ ตรงมุมขึ้นตรงมุมเลยนะคะ จะได้อยู่1 2 3 4 5 6 7 8ในลายตรงนี้เราจะได้อยู่8ลาย ได้อยู่8ลายนะคะตรงนี้เราก็จะขึ้นให้ตรง เราก็จะขึ้นตรงลายตรงนี้เลยนะคะ ตรงติ่งนี้จะอยู่ตรงกลางตรงนี้พอดีแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ ค่ะตรงนี้จะได้8ลายนะคะ ค่ะแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ แล้วก็มาขึ้นตรงนี้ค่ะ ก็จะทำวนไป วนไปจนครบ10ลายนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆถักไปนะคะอีก9ลายถักเหมือนกันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ลายริมเราก็ถักมาจนถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ ก็คือตรงคอทอ3ครั้งตรงนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเชื่อมกับหลักแรก โดยการที่แทงหัวเข็มลงตรง หลักตรงนี้นะคะ แทงหัวเข็มลงไปเลยค่ะ แล้วก็ดึงด้ายขึ้นมาดึงผ่าน ล็อก1ครั้งนะคะ แล้วก็ตัดไหม ตัดให้ยาวนิดนึง กะว่าใช้เข็มสอย สอดเข็มสอยได้ ค่ะ เราก็ถักเสร็จแล้วนะคะ ลายริม ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ค่ะ พอเราแต่งริมเสร็จแล้วนะคะ ลายก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นย้วยๆนิดนึง ค่ะ แต่พอเราไปรีดแล้วก็ลายเขาจะยุบตัวลง นิดนึงนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แขนสองข้างเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือแขนอีกข้างหนึ่งก็ก๊อปปี้จากแขนข้างหนึ่งข้างนี้ได้เลยนะคะ ถักเหมือนกัน ทุกอย่างค่ะ ก๊อปปี้ไปได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ ลายริมเราก็ถักเสร็จแล้วนะคะ แขนข้างนี้เราถักเสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็จะเหลือแขนอีกข้างหนึ่งก็ก๊อปปี้จากแขนข้างนี้ไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัดจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นต่อไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ